สวัสดีบรรยากาศยามแลงครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านเนาะกับบ่าวน้องครับผม บ่าวน้องสิพามาเบิ่งรอบครับ บู๊ยเข่ากระลมครับผม ไก่สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเดืองแล้วครับผม มาเบิ่งรอบหลังนี้ครับ ลมบ่มีปลาบ่แล่นเลยครับผม ปลาไม่วิ่งเลยนะ <sighs> บูชิเบชิเบชิโบ ไปครับ อีกหลายหลังครับพี่น้อง โอ้ เตอร์รูดครับผม บ่มีลมครับผม สมพ่อเรามันเงียบ ปลาล่อล่มอีกรอบนึงครับ หลังหนึ่งอยู่สะสองหน่วยครับผม สุขแลเล่าจะเท่าอยู่ทุ่งนานะพี่น้องเนาะ ให้น้ำมีปลาให้น้ำมีข้าว ความสุขที่เรา ปรารถนา เฮ้ย งูอะไรนี่ เว้ย เว้ยงูสามเหลี่ยม ตะย่านเถอะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ บยกหัวไม้นะครับผม ลองเบิ่งตัวยังครับ เอ้ยมันน่าเกลียดพูดจางกับโบยก ไปหนีตะยานขยะแขยงครับ ผมกับงูหมูนี่มาถือกันครับ ย้อนบ่มีลมหนาวโว้จึงเป็นแบบนี้เออ ถ้างูอย่างอื่นเพราะว่า มันหลายหลายดีเลยงูแบบนี้ งูมีพิษนี่ <sighs> งูมีพิษอยู่ในน้ำก็มีด้วยครับเด้อ ไปครับ นี่แหละครับผม เบิ่งเขาเหี้ยครับผมเขาเหี้ย เกิด อยู่ในป่าหญ้า สงสัยมีปลาอยู่หรือมั้ง โอ้พอได้อยู่ครับผม ใหญ่เติบอยู่ ปลาโคสองตัว เห็นไหมครับ อ่า เนาะครับเนาะ นี่แหละครับผมหาอยู่หากินเลี้ยงปลาเลี้ยงทองวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมกับบ่าวหนองจากก่อนซอยจิตครับผม เหลืออีกสองหลังครับ ย้อนว่ามันบ่มีลมครับแต่มีลมสิได้หลายอยู่ สองตัวก็พอได้ทอด ไป เหลืองแห้งแล้วครับ มาฟังพี่ วันนี้ก็สิได้หลายถุงเงินเด้นี่ผมว่า นี่ครับ หลังหนึ่ง โอ้ลูกปลาไหล กระปูกระด้าม ลูกหอย ก็มื้อใดได้ก็ได้ครับผมมื้อใดบ่หมานก็บ่หมานครับผม เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ แต่ลดค่าใช้จ่ายไปได้หลายเติบอยู่ครับ แต่ละเทื่อนี่ปานใดมื้อมื้อใดได้ได้หลายนี่ก็โอ้ แจกพี่แจกน้องครับผมพี่น้องทุกผู้ท่าน จับสถานการณ์แบบนี้นะครับเนาะ โอ้ยเว้ายากครับพี่น้อง เศรษฐกิจจังซี่ ย่ำแย่ อยู่ข้างในครับ เหลืองแล้วครับผมเขาประวัติศาสตร์ครับผมเขาที่ถือราคาถือซับมาๆครับ เบิ่งห่วงเขาที่ล่ะพี่น้อง เอ้ยเข้าบ้านน้องมาแล้วครับเนี่ย ลูกปลาคอลูกปลาเข็ง ลูกปูครับผมใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป กำขี่ดีกว่ากำตดเนาะ ใส่ไปขึ้นครับผมพี่น้องเดี๋ยวพาขี่รถเล่นครับ อ๋อ ใจงอนดู ไปครับ อยู่ดีมีแห่งถูกปูกันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวน้องสิพาเลาะทุ่ง เลาะทุ่งชมสวน โอ้บรรยากาศนี่ เงียบสงบดีเนาะครับเนาะนี่แหละมักบรรยากาศแบบนี้แหละครับผม บ่ต้องไปวุ่นวายบ่ต้องไปอิหยังหลายครับผม หาอยู่หากินได้ก็หากินไปโมโมมิมิไป บ่ต้องไปเดือดร้อนไผ อึบอึบทางก็ขี้ร้ายเนาะพี่น้องเนาะ ผู้นำคนใดมาคือเก่า อยากลองกฎใหม่ไปเทื่อนะ จะเป็นจั่งใด ในวันที่พ้นพำ ในวันที่ฝนพรำ โอ้ สเตอร์ลูดครับผม เบิ่งแต่สเตอร์ครับผมยุคซุมื้อจนบ่มีเงินเปลี่ยนล่ะครับผมมันทุกข์ปานใดครับพี่น้อง เอาสู้ๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นคือกันครับผมบ่ครับ ใส่จนสเตอร์เหี่ยนครับผม รถคันนี้ออกมาสามปีสเตอร์หมด อ่าครับผมอยู่ดีมีแรงทุกผู้ท่านครับพี่น้องดูแลสุขภาพทุกผู้ท่านครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครับเงินทองไหลมาเทมาครับผมอายุวรรณะสุขังพลัง ถึงหวยแล้วครับ ตื่นมากลางคักเลยมา อู้หู ลงโลกมาซะเนาะ อู้ โอ้ข่าวเขียวมาแล้วครับผมเหลืองมาแล้ว เป็นข้าวหอมมะลิหน่อยนะครับผมเหลืองๆว่าซั่น หอมมะลิใหญ่ครับผมเป็นตัวนี้หนึ่งศูนย์ห้า หาใบกระเพราก่อน